สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เราอยู่ในช่วงเขาดาวนับถอยหลังสู่เกมแดงเดือดลิเวอร์พูลแมนยูคืนวันอาทิตย์นี้นะครับ ผมมีความเคลื่อนไหวล่าสุดมา Update ครับ เมื่อคืนนี้แมนยูโดนบาเยิร์นมิวนิกเขี่ยตกรอบแบ่งกลุ่ม championsleague เรียบร้อยแล้วนะครับ ผีแพ้คาบ้าน 1-0 จบอันดับสุดท้ายของกลุ่ม A นะครับยูโรปาลีกก็ไม่ได้เล่นนะ ความจริงนัดนี้แมนยูดีขึ้นกว่าวันแพ้บอร์นมัธเยอะเลยนะ กองหน้าไม่มีมาคัสแรชฟอร์ดกับอองโตนี่มาร์กเชียลป่วยลงไม่ได้ทั้งคู่ แต่ราเฟลวารานกลับมายืนเซนเตอร์คู่กับแฮร์รี่แม็กควายนะ นักเตะแมนยูขยันวิ่งนะครับ พยายามไล่ press กดดันไม่ให้บาเยิร์นตั้งเกมได้ถนัด ซึ่งบางช่วงก็ทำได้ดีนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วไล่ไม่จน ไล่ไม่จนนะครับ บาเยิร์นทีมเวิร์กเป๊ะมากเลยนะครับ ต้องยอมรับว่าคือเขาระดับแบบ ยุโรปไปแล้วนะครับ เหนือจริงๆนะ บางช่วงในแมนยูถึงขั้นหาบอลไม่เจอนะครับ หาไม่เจอจริงๆ เพราะว่าบาเยิร์นไวมาก ปุ๊บปั๊บไปแล้วนะครับ บาเยิร์นมิวนิกมาได้ประตูชัยจากคิงส์ลีย์โคมันนาทีที่ 71 แฮร์รี่เคนเปิดบอลทะลุช่องให้นะครับ โคมันหลุดเข้าไปดวลตัวตัวแล้วก็ซัดผ่านอองเดโอนาน่าเข้าไปนะ ช่วงท้ายปีศาจแดงบุกกดดันได้แต่ไม่ได้จบ ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยนะครับ ไม่มีลูกหวาดเสียวอะไรเลย รัสมุสฮอยลุนตัวหน้าเป้าเมื่อคืนนี้ไม่มีบทบาทนะครับ โดนคิมมินแจกองหลังบาเยิร์นประกบนิ่งสนิท นะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ บาเยิร์นบุกชนะ 1-0 เป็นที่ 1 กลุ่ม A เข้ารอบไปพร้อมกับโคเปนเฮเกนที่ชนะกาลาตาสราย 1-0 เช่นเดียวกันนะ Manchester United จบเส้นทางบอลยุโรปในฤดูกาลนี้อย่างสิ้นเชิงนะครับ เป็นครั้งแรกนับจากฤดูกาล 2005 ถึง 2006 ที่ปีศาจแดงตกรอบบอลยุโรปก่อนคริสต์มาสนะครับ ตกก่อนคริสต์มาส ที่แย่กว่านั้นก็คือท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้นอกจากแพ้แล้วเนี่ย แฮร์รี่แม็กควายกับลุคชอเจ็บทั้งคู่นะครับ เจ็บทั้งคู่ แม็กควายเจ็บขาหนีบ โดนเปลี่ยนออกตั้งแต่ช่วงปลายครึ่งแรก จอห์นนี่เอเวนส์ลงมาแทนนะส่วนลุคชอเจ็บเอ็นเข่านะครับ ฝืนเล่นจนจบครึ่ง แต่ครึ่งหลังฝืนไม่ไหวนะครับ ต้องส่งอารอนวานบิซาก้าลงมาแทน แม็กควายกับชอดูแล้วน่าจะลำบากนะครับ น่าจะฟิตไม่ทันนัดเยือนลิเวอร์พูลอาทิตย์นี้ เพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้ปีศาจแดงสภาพค่อนข้างจะ น่าวิตกนะครับ น่าวิตก หลังไม่มีแม็กควายกับชอ กลางไม่มีบรูโน่แฟร์นันเดสที่ติดโทษแบนนะครับ ไม่มีตัวรับไม่มีตัวจ่ายนะ ถ้ามองกันตอนนี้คู่เซนเตอร์แมนยูเนี่ยน่าจะใช้ราเฟลวารานกับจอห์นนี่เอแวนส์นะครับ ส่วนแดนกลางเนี่ยอาจจะเน้นตัวรับเป็นหลักอ่ะเพราะว่าคริสเตียนเอริกเซนก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ส่วนลิเวอร์พูล วันพฤหัสนี้จะลงเตะยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายบุกไปเยือนแซงชิลัวของเบลเยียมซึ่งไม่ได้มีผลอะไรนะครับหงแดงเข้ารอบเป็นที่1แน่นอนแล้ว นัดสุดท้ายสำรองลงเพียบแน่นอนเยอร์เก้นคล็อปไม่เสี่ยงนะครับ เรื่องใหญ่กว่าของลิเวอร์พูลตอนนี้ก็คือ เรื่องของอเล็กซิสแม็คคาลิสเตอร์นะครับ แม็กนั้นเจ็บเข่าจากนัดชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเข่าเป็นแผลนะครับเข่าเป็นแผล ข้างในนี่ไม่มีอะไรนะครับเอ็นเข่าไม่พัง แต่แผลที่เข่าเนี่ยมันลึกนะครับเย็บ2เข็ม แผลไม่กว้างแต่มันลึกนะแล้วเข่าเนี่ยมันตึงแม็กเคลื่อนไหวไม่ถนัดนะครับเขาโพสต์รูปล่าสุดลงโซเชียล ตอนนี้ยังใช้ไม้ค้ำช่วยเดินอยู่เลย นะ ดูแล้วคงไม่ไหวนะครับ เพราะฉะนั้นตอนแรกที่คาดว่าอาการไม่หนักพักไม่นานเนี่ยไปไปมามา สื่ออาร์เจนตินานะครับเขาบอกว่าแม็คคาลิสเตอร์อาจจะต้องพักประมาณ15วัน ถ้าพัก15วันเนี่ยอาทิตย์นี้ก็ลงเตะกับแมนยูไม่ได้นะครับ15วันเนี่ยคือจะหายไปประมาณ3นัดก็คือเจอแซงชิลัววันพฤหัสนะครับเจอแมนยูวันอาทิตย์แล้วก็เจอกับเวสต์แฮมในคาราบาวครับ20ธันวาคมนะ ถ้าเป็นแบบนี้แดงเดือด เจอแมนยูเนี่ย วาทารุเอนโด ก็น่าจะลงตัวจริงอย่างต่อเนื่องนะครับวาตะเนี่ยเชื่อมเกมดีนะครับแต่ถ้าเจอเพรสหนักๆนะ มีสิทธิ์หลุดเหมือนกันนะครับมีสิทธิ์เอาไม่อยู่เหมือนกันนะ ส่วนกรรมการนะครับคู่ลิเวอร์พูลกับ Manchester United เปิดเผยออกมาแล้วนะครับก็คือไมเคิลโอลิเวอร์ โอเคเลยนะครับไมเคิลโอลิเวอร์เนี่ยถือว่าดีสุดในพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะ ไมเคิลโอลิเวอร์ตัดสินลิเวอร์พูลมา59นัดหงแดงชนะ29เสมอ17แพ้13เกม เขาเป่าให้จุดโทษลิเวอร์พูลไป15ลูกนะครับนี่คือความเคลื่อนไหวก่อนเกมแดงเดือด ลิเวอร์พูลแมนยูอาทิตย์นี้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันศุกร์เรามาเกาะติดสถานการณ์ พร้อมทั้งวิเคราะห์เกมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ